สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและเพื่อนนักสะสมมือใหม่นะครับวันนี้เราจะมา พูดคุยกันเรื่องธนบัตรนะครับโดยวันนี้เราจะมีธนบัตรมาให้ท่านดูหลายแบบเลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าธนบัตรนะครับจะแบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทแรกก็คือจะเป็นธนบัตรหมุนเวียนที่เราใช้จ่ายซื้อของแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าธนบัตรหมุนเวียนนะครับ แล้วก็ จะมีตั้งแต่ราคา 20 50 100 500 1,000 นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ตามนะครับอันนี้เราจะเรียกว่าธนบัตรที่ระลึกนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ในการทำธนบัตรที่ระลึกก็เพื่อเอาไว้เก็บเป็นที่ระลึกนะครับผม แล้วก็เรามาดูกันนะครับอันนี้ แบงค์พันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงว่าทำไมแบงค์พันรุ่นนี้นะครับของร10เนี่ย ธนบัตรที่ระลึกร10รุ่นเนี้ยทำไมถึงได้ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าแต่ก่อนเคยมี ธนบัตรที่ระลึกนะครับ ที่ออกมาใหญ่ไหมครับ มีนะครับอย่างเช่นใบนี้นะครับ ใบนี้ก็จะเป็นตอนที่ในหลวงร9นะครับ พระชนมายุ60พรรษานะครับก็ทำออกมา เดี๋ยวดูนะครับ ครับ เกือบใกล้เคียงกันเลยนะครับเห็นไหมครับ เอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับแต่ใบนี้จริงๆแล้วเราไม่ได้เรียกว่าธนบัตรนะครับเราจะเรียกกันว่า บัตรธนาคารนะครับ ซึ่ง ขนาดของ บัตรธนาคารนี้ก็มีความหมายนะครับ อย่างใบนี้นะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับโดยที่ความยาวกับความกว้างเนี่ยจะเท่ากันก็คือ159มิลลิเมตรนะครับ ก็มีความหมายว่า1หมายความว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยพิมพ์บัตรธนาคารขึ้นมานะครับ แล้วก็เลข5ตัวต่อไปก็หมายถึงว่าพระชนมายุของในหลวงร9นะตอนนั้นนะครับก็คือ60พรรษานั่นเองนะครับ5รอบ ก็เลยเป็นที่มาของราคา60บาทหรือว่า ขนาดของเลข5ตัวที่2นะครับ ต่อไปจะเป็นเลข9นะครับ เลข9ก็หมายถึงรัชกาลที่9นะครับก็รวมกันเป็น159 159มิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ถามว่าซื้อของได้ไหมซื้อได้นะครับ ซื้อได้นะครับแต่ถามใจคนที่ไปแลกมาแล้วมีเก็บสะสมอยู่ท่าน ถ้าท่านไปซื้อของก็ราคา60บาทแต่ถ้าท่านเก็บสะสมไว้เป็นที่ระลึก หรือว่าขายให้กับนักสะสมนะครับก็จะมีราคามากกว่านี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูใบนี้กันว่า ใหญ่ขนาดไหนนะครับ ใบนี้นะครับราคา 1,000 บาท ความกว้างนะครับความกว้าง171นะครับ172นะครับ172มิลลิเมตรแล้วก็ ความสูงเนี่ย 181มิลลิเมตรซึ่งตัวเลขทั้ง 2 ตัวเลขนี้นะครับ171เนี่ยเมื่อนำมาบวกกันแล้วเท่ากับ10นะครับก็หมายถึงรัชกาลที่10นะครับ ส่วน172 บวกกันก็ได้เท่ากับ10เหมือนกันนะครับก็ความหมายก็คือรัชกาลที่10นะครับก็เลยออกมาเป็น บัตร ธนบัตรรุ่นนี้นะครับแล้วก็หมวดตรงนี้นะครับ เขาพิมพ์มาแค่เพียง10ล้านฉบับนะครับเลยทำให้ไม่มีหมวดตัวอักษรนะครับ ไม่มีหมวดตัวเลขนะครับอย่างอันนี้จะมีหมวดตัวเลขนะครับเห็นไหมครับ จะมีหมวดตัวเลขอยู่นะครับ9ทอนะครับ แล้วก็จะมี ส่วนอันนี้จะเป็น K เลย จะไม่มี หมวดตัวเลขข้างบนนะครับ ก็จะมีพิมพ์ออกมาแค่10ล้านฉบับนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูอีกฉบับหนึ่งนะครับที่ใหญ่ มากๆเลยเดี๋ยว ไม่ใช่ว่า ใบนี้จะใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพิมพ์มานะครับ จะมีที่ใหญ่กว่านั้นอีกนะครับก็คือใบนี้เลย ตอนในหลวงร.9นะครับ80พรรษานะครับใบนี้อ้าว ธนบัตรไปไหนวะ โอเคใบนี้ครับผม เห็นไหมครับ ใบนี้ก็จะเป็น มีราคา1บาท5บาทแล้วก็10บาทอยู่ด้วยกันนะครับเขาก็จะเรียกกันว่าธนบัตร16บาท ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นภาพ เป็นเหมือนเลข9แล้วก็มีเป็นภาพพระราชกรณียกิจต่างๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกับใบนี้เลย ใบนี้จะเป็นเลข10เห็นไหมครับ แล้วก็จะเป็นภาพของพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ของร.10นะครับของท่านร.10สุดท้ายจบที่ ขบวนแห่พยุหยาตราทางชลมารนะครับตัวนี้ สำหรับใบนี้นะครับออกแบบมาเนี่ยผมว่าสวยมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราได้เอามาคู่กับใบนี้นะครับตั้งกรอบโชว์ใส่กรอบตั้งโชว์คู่กันนะครับ จะสวยมากเลยนะครับเห็นไหมครับเพราะลักษณะจะคล้ายๆเป็นแนวตั้งเหมือนกันนะครับ ใบนี้ก็จะเป็น ตอนในหลวงร.9นะครับ ครองราชย์ครบ70 ปีนะครับใบนี้ออกมาเมื่อปี 2559 นะครับราคา70 บาท70 บาทก็หมายความถึงว่าครองราชย์มา70 ปีนะครับ แล้วก็ ความยาวกับความกว้างของธนบัตรก็มีความหมายเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะ105ไม่ใช่ครับ80กว้าง89นะครับก็คือปีนั้นน่ะปี 2559 นะครับเป็นปีที่ท่านเนี่ย พระชนมายุ 89 พรรษาพอดีความกว้างก็เลย 89 นะครับ ส่วน ความสูงตรงนี้นะครับ จะ100 162นะครับ162มิลลิเมตรนะครับ ก็ถ้าเอาเลขมาบวกกันนะครับก็จะได้เท่ากับเลข9เหมือนกันนะครับอันนี้ สำหรับใครที่มีนะครับแนะนำว่าให้ไปหาซองพลาสติกนะครับเขาเรียกว่าซองแก้วใส่ธนบัตรนะครับ อันนี้ก็จะหาขนาดไซส์ เอาธนบัตรไปเทียบดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบพลาสติกบางๆนะครับแต่ถ้าอยากได้หนาๆแบบนี้นะครับก็ แนะนำที่ร้านเครื่องเขียนนะครับ ก็จะมี ประมาณใบละ10กว่าบาทนะครับใบนี้ เอามาใส่นะครับแล้วก็เอาไว้ตั้งโชว์ก็ได้นะครับ ถามว่าเอาใช้จ่ายได้ไหมถามตัวเองนะครับถ้าท่านไปแลกมาท่านจะใช้ไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ